มาดูตัวอย่างในหน้าสี่ครับ คราวนี้ ไซน์สิบห้าองศา บวกไซน์ เจ็ดสิบห้าองศานะครับ วิธีหนึ่งในการหาคำตอบของอันนี้ก็คือเราเรามองไซน์สิบห้าเป็นไซน์มุม หกสิบลบสี่สิบห้าหรือสี่สิบห้าลบสามสิบก็ได้แล้วใช้ไซน์ของผลลบใช่ไหม เออไซน์ของผลลบของมุมอ่ะหาไซน์สิบห้าโดยตรงก็ได้ หรือไซน์เจ็ดสิบห้าบางคนมองเป็นสามสิบบวกสี่สิบห้าใช่ไหมแล้วใช้ไซน์ผลบวกของมุมก็ได้นะครับ ซึ่งโอเคแหละเราผ่านมาแล้วนะไซน์ a บวก b ไซน์ a ลบ b เราผ่านมาแล้วนะครับ หาวิธีนั้นก็ได้นะครับแต่ลองดูวิธีนี้มันเร็วกว่าไหมลองดูนะ ไซน์บวกไซน์เป็นสองไซน์คอสครับไซน์บวกไซน์เป็นสองไซน์คอส เอามุมมาบวกกันหารสองทีหนึ่งแปลงผลบวกผลลบเป็นผลคูณนะครับมุมของมุมของอ่าตัวผลคูณมันจะเป็นบวกกันหารสองทีหนึ่งลบกันหารสองทีหนึ่ง มันก็จะเป็นสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าหารด้วยสอง กับสิบห้าลบเจ็ดสิบห้านะครับ หารด้วยสอง นะครับก็จะเป็นสองไซน์อันนี้สิบห้าบวกเจ็ดสิบห้าเป็นเก้าสิบหารด้วยสองเป็นสี่สิบห้า แล้วก็ cos นะครับสิบห้าลบเจ็ดสิบห้าเป็นลบหกสิบหารด้วยสองเป็นลบสามสิบ นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามุมติดลบไม่ส่งผลกับ cos ฉะนั้นก็ cos ลบสามสิบก็คือ cos สามสิบธรรมดาครับ ไซน์สี่สิบห้าก็คือ root สองส่วนสอง cos สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง เห็นไหมมันจะเร็วกว่ามันจะเร็วกว่าที่เราไปหาทีละตัวเห็นปะแต่พอเรารู้แน่นอนพอเรารู้สูตรเยอะขึ้น ข้อเสียของมันคือมันต้องจำเยอะขึ้นแต่ถ้าเราจำได้นะครับถ้าเราจำได้ข้อดีของมันในทางกลับกันก็คือมันจะทำให้เราทำโจทย์บางประเภทได้เร็วขึ้นเร็วกว่าคนอื่น แต่แน่นอนว่าเราเราจะไม่มานั่งท่องเอาเป็นเอาตายการจำมันจะเกิดจากการที่เรานั่งฝึกแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆมันจะจำได้เองเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเราท่องสูตรคูณไม่ได้แต่ตอนนี้คือเราไม่ต้องต้องนั่งท่องสูตรคูณแล้วถามว่าถามอะไรเราตอบได้หมดตอบได้ถูกต้องเพราะอะไรเราทำโจทย์เกี่ยวกับการคูณมาเยอะ เราก็เลยจำสูตรคูณเหล่านั้นได้โดยที่เราไม่ได้มานั่งท่องแบบเด็กๆแล้วอันนี้ก็เหมือนกัน เราไม่ได้มานั่งท่องแบบเอาเป็นเอาตายการ ทำแบบฝึกหัด บ่อยๆมันจะทำให้เราทำท่องสูตรได้เอง นะครับอันนี้ก็จะตัดไปตัดไป นะครับก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้รูทสองส่วนสอง อ๋อขอโทษที คอสามสิบนี่ครูเขียนผิด นะครับคอสามสิบนี้ต้องได้รูทสามส่วนสองโทษ นะครับก็จะได้อะไรครับรูทหกส่วนสอง อ่ะโอเค อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับสอง cos เจ็ดสิบห้านะครับ cos สิบห้า นะครับ cos บวก cos เป็นสอง cos cos ก็ cos บวก cos เป็นสอง cos cos นะครับ ก็เอามาบวกกันทีนึง นะครับเจ็ดสิบห้าบวกกับสิบห้าเป็นเก้าสิบนะครับเอามาลบกันทีนึงก็จะเป็นอ่าเจ็ดสิบห้าลบสิบห้าเป็นหกสิบนะครับ อ่าก็จะกลายเป็น cos เก้าสิบนะครับ cos เก้าสิบก็คือเท่าไหร่เอ่ย cos เก้าสิบก็คือศูนย์นะครับบวก cos หกสิบ cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองก็ตอบหนึ่งส่วนสองอะเนาะ อ่ะ หนึ่งจุดสองนะครับ เอ่อมันเป็นไซน์ไซน์ไซน์ใช่ไหม มันเป็นไซน์ไซน์นะครับ ก็ ก็จะต้องเป็นลบสองไซน์ไซน์นะครับฉะนั้นคูณลบสองเข้าไปทั้งเศษและส่วน นะครับให้คูณลบสอง cos ลบ cos เป็นลบสองไซน์ไซน์ฉะนั้นก็จะเป็น cos นะครับลบ cos ทีนี้ห้าพายส่วนสิบสอง ห้าพายส่วนสิบสองบวกกับพายส่วนสิบสองเนี่ยมันได้หกพายส่วนสิบสอง ก็คือพายส่วนสอง นะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือทดไว้นี่แล้วกันนะห้าพายส่วนสิบสองลบพายส่วนสิบสองได้สี่พายส่วนสิบสองได้ อะไรครับพายส่วนสาม นะครับ อ่ะ cos พายส่วนสองก็คือได้อะไรครับ ได้ศูนย์ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ cos พายส่วนสาม นะครับอ๋ออย่าลืมลบส่วนลบสองด้วย โอเค cos พายส่วนสามก็คือ cos หกสิบองศา cos หกสิบองศาก็คืออ่าหนึ่งส่วนสองใช่ไหมอันนี้เป็นลบก็ลบมา ส่วนด้วยลบสอง นะครับลบหารลบเป็นบวกก็หนึ่งส่วนสี่ นะครับ ข้อสามนี่ต้องตอบติดเซตานะต้องตอบติดเซตาไปเลย นะครับ อ่าต่อนะ หนึ่งจุดสาม cos เซตาส่วนสองไซน์สามไซน์ไอ้สามเซตานะครับไซน์สามเซตาส่วนสอง เอ่อ ไซน์บวกไซน์เป็นสองไซน์ cos ไซน์ลบไซน์เป็นสอง cos ไซน์ก็คูณสองส่วนสองเข้าไป นะครับ เอ่อ โอเค ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ อันนี้ อ่าไซน์ลบไซน์เป็นสอง cos ไซน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซน์ลบไซน์ นะครับ แล้วก็ส่วนสองไว้ก่อน นะครับเซตาส่วนสองบวกสามเซตาส่วนสองนะครับ ได้ สี่เซตาส่วนสองก็คือสองเซตา นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือลบกันนะครับเซตาส่วนสองลบสามเซตาส่วนสองได้ลบสองเซตาส่วนสองคือลบเซตาเนาะ อ่ะก็จะกลายเป็นนะครับ ไซน์สองเซตาอันนี้ไซน์ไซน์ลบเซตานะครับมุมติดลบเนี่ยเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนนะครับเครื่องหมายมันจะเปลี่ยนมันก็จะกลายเป็นลบลบเป็นบวกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยก้อนเนี้ยมันก็จะกลายเป็น ลบไซน์เซตานะครับลบเจอลบเป็นบวก นะครับ คือตอบติดอย่างนี้เลยนะ ตอบติดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเซตาคืออะไรเนาะเราไม่รู้ว่าเซตาคืออะไรตอบติดอย่างนี้เลย นะครับ อ่ะต่อนะ ต่อไป หนึ่งจุดสี่ คอสยี่สิบนะครับลบสองไซน์เจ็ดสิบองศาไซน์ ห้าสิบเดี๋ยวมาคำนวณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ลบสองไซน์ไซน์อ่ะครูมองเป็นอย่างนี้เพื่อเพื่อเพื่อไม่ให้สับสนเรื่องเครื่องหมายครูมองเป็นบวกด้วยลบสอง ไซน์เจ็ดสิบไซน์ห้าสิบเพื่อไม่ให้สับสนเครื่องหมายครูมองเป็นบวกแล้วก็ลบสองไซน์เจ็ดสิบไซน์ห้าสิบลบสองไซน์ไซน์ก็คือ cos ลบ cos ลบสองไซน์ไซน์คือลบ cos ลบ cos นะครับ ก็ เอามาบวกกันนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้มุมองศาบวกลบง่ายหน่อยเอามาลบกันเป็น ยี่สิบนะครับ โอเคนะครับฉะนั้นเนี่ย เมื่อ เมื่อตรงนี้เนี่ย คือตรงนี้นะครับฉะนั้นเอามารวมกันปุ๊บ เราไม่แคร์เลยนะว่า cos ยี่สิบเท่าไหร่เพราะว่ายังไงมันก็ต้องหักล้างกันได้อยู่แล้วใช่ไหม เนี่ย cos ยี่สิบกับ cos ยี่สิบก็หักล้างตัดกันไปนะครับเหลือศูนย์ที่เหลือก็คำนวณแค่ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ cos หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันอยู่ใน quadrant ที่สอง quadrant ที่สองก็คือรูปแบบฟอร์มของมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาได้หนึ่งร้อยยี่สิบชั้นเซตาที่มันตรงกันก็คือหกสิบ เซตาที่มันตรงกันคือหกสิบฉะนั้นก็คือมันจะมีหน้าตาตัวเลขเหมือน cos หกสิบ แต่เพียงแต่ว่า quadrant ที่สอง cos ติดลบเนาะ quadrant ที่สอง cos ติดลบก็ใส่ลบเข้าไป นะครับก็จะเป็นลบ cos หกสิบก็คือ cos หกสิบได้เลยครับได้หนึ่งส่วนสองเนาะก็ตอบลบหนึ่งส่วนสองตรงนี้ นะครับ โอเคเนาะ อ่ะต่อไปหน้าห้าหน้าห้า อ่ะ ดูหน้าห้าครับหน้าห้า สองจุดหนึ่งนะครับ cos บวก cos นะครับ cos บวก cos เป็นสอง cos cos นะครับ สอง cos cos อันนี้แปลงผลบวกเป็นผลคูณ นะครับบวกกันหารสองทีนึง อ่า จริงๆแล้วเนี่ยคือเอาตัวเจ็ดสิบห้าสลับขึ้นก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนที่ลบกันหารสองมันจะได้ไม่ติดลบ มันจะได้ไม่ติดลบเนาะเออก็มันสลับที่การบวกได้อยู่แล้วครูเอาเจ็ดสิบห้าขึ้นก่อนนะครับเจ็ดสิบห้าบวกสิบห้าได้เก้าสิบหารสองเป็นสี่สิบห้า นะครับสี่สิบห้ามาจากเจ็ดสิบห้าบวกสิบห้าหารสอง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่มันลบอ่ะมันจะได้ไม่ติดลบเจ็ดสิบห้าลบสิบห้าเป็นหกสิบนะครับหารสองเป็นสามสิบจะได้ไม่ต้องกังวลมุมติดลบเนาะ ตรงนี้ นะครับซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเราคำนวณตัวเลขได้อยู่แล้วเพราะเราจำมันเป็นมุมมาตรฐานไง ก็จะเป็นเอ่อสองคูณรูทสองส่วนสอง กับ คอสสามสิบก็รูทสามส่วนสองใช่ไหม ก็จะได้ตัดตัดรูทหกส่วนสองเนาะ อ่าต่อไปครับไซน์พายส่วนสิบสองลบ cos พายส่วนสิบสอง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไซน์ลบ cos เราไม่มีสูตรนะเรามีแต่ไซน์บวกไซน์ไซน์ลบไซน์ cos บวก cos cos ลบ cos เอ่อนิดนึงนักเรียน <coughs> คือถ้าสมมุติว่าเจอ step <coughs> เจอโจทย์ที่มันต้องมี step หลาย step แล้วเราเอ๊ะกังวลมุมเรเดียนด้วยเฮ้ยมันนึกภาพตามยาก แนะนำให้แปลงเป็นมุมองศา แนะนำให้แปลงเป็นมุมองศามันจะสบายใจมากกว่าเราจะได้ไปโฟกัสที่ไซน์กับ cos ไงอันเนี้ยมองเป็นสิบห้าองศาไปเลย เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยสิบสองอ่ะ สิบห้าองศาไปเลยนะครับเนี่ยเรามองเป็นไซน์สิบห้าองศา ลบ cos สิบห้าองศา แล้วแล้วมองไซน์ สิบห้าองศาเป็น cos เจ็ดสิบห้าองศา เนี่ย อย่างเงี้ยครับ หรือได้แม้แต่กระทั่งหรือนะครับได้แม้แต่กระทั่งเอา ไซน์สิบห้าองศาไว้แต่ว่าเปลี่ยนจาก cos สิบห้าองศาเป็นไซน์เจ็ดสิบห้าองศาก็ได้ นะครับใช้ option ไหนก็ได้ แล้วแต่ นะครับเอ่อครูขอใช้ option นี้แล้วกันนะครับ option นี้เอามุมที่เยอะขึ้นก่อนเจ็ดสิบห้าขึ้นก่อน cos ลบ cos ลบสองไซน์ไซน์ ลบสองไซน์ไซน์ เอามุมมาบวกกันหารสองทีหนึ่งลบกันหารสองทีหนึ่งมันก็จะไป ซ้ำกับข้อที่แล้วใช่ไหมคู่ที่แล้วคู่เจ็ดสิบห้ากับสิบห้าได้สี่สิบห้ากับสามสิบเห็นไหม ง่ายๆนะครับ ไซน์อันหนึ่งไซน์อันหนึ่ง cos บวกลบกันไม่มีสูตรนะต้องเป็นไซน์กับไซน์หรือ cos กับ cos เท่านั้นนะสูตรสูตรการแปลงผลบวกเป็นผล ผลบวกผลลบเป็นผลคูณนะครับ <coughs> ฉะนั้นก็ ลบสองคูณ root สองส่วนสอง แล้วก็หนึ่งส่วนสอง ตัดตัดก็ตอบลบ root สองส่วนสองมีลบนะมีลบอยู่ข้างหน้านะระวังด้วยนะครับอันนี้สูตรลบสองไซน์ไซน์ นะครับ อ่ะข้อสามนะครับเราเล่นตรงนี้ก่อน cos เหมือนกันนะครับ cos บวก cos เป็นสอง cos cos นะครับ cos บวก cos เป็นสอง cos cos งั้นก็เดี๋ยวครูขอสลับเป็นร้อยขึ้นก่อนละกัน เพราะว่ามันบวกก็สลับกันได้นะครับเอามุมมากขึ้นก่อนมันจะได้เวลาลบมุมจะได้ไม่ติดลบนะครับจริงๆมุมติดลบก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าขี้เกียจพิจารณาสองรอบ เอ่อ cos บวก cos เป็นสอง cos cos นะครับเดี๋ยวลบร้อยสามสิบอ่าไซน์ร้อยสามสิบเอาไว้ทีหลัง นะครับเอามุมบวกกันหารสองทีหนึ่งมุมบวกกันเนี่ย ร้อยบวกยี่สิบ ร้อยบวกยี่สิบได้ หกอ่าร้อยยี่สิบนะครับหารสองเป็นหกสิบ นะครับมาจากร้อยบวกยี่สิบหารสอง นะครับแล้วก็เอามาลบกันหารสองทีหนึ่งก็ร้อยลบยี่สิบเป็นแปดสิบหารสองเป็นสี่สิบ ตามทันนะ หารด้วยสองเป็นสี่สิบนะครับมาจากไหนมาจากร้อยลบยี่สิบหารด้วยสอง นะครับซึ่ง cos หกสิบเนี่ยเราไม่ต้องค้างไว้เพราะเรารู้ค่าตัวเลขของมัน cos หกสิบคือ หนึ่งส่วนสอง นะครับไอ้ก้อนนี้เนี่ย คือหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ cos สี่สิบ นะครับลบไซน์ร้อยสามสิบเอาไว้ทีหลัง อันนี้ตัดตัดเนาะ ได้ cos สี่สิบ ลบไซน์หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ มุมที่เราจะสบายใจที่จะพิจารณามันเนี่ยก็คือมุมที่บรรดาพวกที่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งนะจำไว้นะ มุมอะไรก็ไม่สบายใจเท่ากับมุมใน quadrant ที่หนึ่งฉะนั้นหนึ่งร้อยสามสิบอยู่ใน quadrant ที่สอง นะครับหนึ่งร้อยสามสิบอยู่ใน quadrant ที่สองส่วนสี่สิบอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งทำให้เป็น ทำให้เป็น quadrant ที่ทำให้เป็น quadrant ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ
ทำยังไง
อ่ะ
จะมาตัดเองได้เดี๋ยวเด็ก
ทีนี้อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบอยู่ใน quadrant ที่สอง นะครับฉะนั้น quadrant ที่สองเนี่ย รูปแบบฟอร์มของมันคือหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตานะครับเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเซตาเท่ากับเท่าไหร่ เซตาเท่ากับห้าสิบ นะครับฉะนั้นยังไงไซน์ใน quadrant ที่สองเนี่ย ค่า y มันเป็นบวกอยู่แล้วใช่ไหมงั้นไซน์ก็เป็นบวกนะครับมันก็จะเป็น cos สี่สิบ นะครับลบลบไซน์อะไรลบไซน์ห้าสิบ ซึ่งแจ็คพอตแตกครับ cos สี่สิบกับไซน์ห้าสิบมันเป็นไง เท่ากันนะครับเพราะมันเป็นคู่ co-function มันเป็นคู่ co-function ฉะนั้นลบกันได้ศูนย์ครับ เห็นไหม อ่ะอยากให้ลองทำข้อสี่ดู นะครับมันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละลองดูนะ ไซน์แปดสิบนะครับลบไซน์ยี่สิบนะครับ บวก cos สองร้อยสามสิบเดี๋ยวตรงนี้ไซน์ลบไซน์นะครับเป็นสอง cos ไซน์ คิดตรงนี้ก่อน นะครับแปดสิบบวกยี่สิบหารสอง ได้เท่าไหร่ แปดสิบบวกยี่สิบหารสองก็ได้ ห้าสิบใช่ไหม ส่วนแปดสิบลบยี่สิบหารสอง เท่าไหร่ครับสามสิบนะครับอันนี้มาจากแปดสิบบวกยี่สิบหารสองอันนี้ แปดสิบลบยี่สิบหารด้วยสองนะครับแล้วก็เดี๋ยว cos สองร้อยสามสิบเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับไซน์สามสิบเรารู้ค่าของมันอยู่แล้วคือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมฉะนั้นก็ตัดกันกับสองข้างหน้าชึบชึบเหลือ cos ห้าสิบ บวก cos สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบนี่อยู่ใน quadrant ที่ quadrant ที่สาม นะครับรูปแบบฟอร์มของ quadrant ที่สามคือหนึ่งร้อยแปดสิบบวกเซตานะครับเท่ากับสองร้อยสามสิบฉะนั้นเซตาคือห้าสิบแต่ใน quadrant ที่สามเนี่ยไซน์กับ cos เป็นลบทั้งคู่นะครับฉะนั้นมันจะมีหน้าตาเหมือนกับ มันจะมีหน้าตาเหมือนกับ cos ห้าสิบแต่เครื่องหมายติดลบนะครับ ฉะนั้น cos ห้าสิบ นะครับบวกด้วยลบ cos ห้าสิบแน่นอน ศูนย์นะครับ ข้อสามนะครับ cos สามสิบหกลบ cos เจ็ดสิบสองก่อน อ่ะ cos สามสิบหกลบ cos เจ็ดสิบสอง cos ลบ cos เป็นลบสองไซน์ไซน์ นะครับลบสองไซน์ไซน์ นะครับสามสิบหกบวกเจ็ดสิบสอง เป็นหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดหารด้วยสองเป็นห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ สามสิบหกลบเจ็ดสิบสอง สามสิบหกลบเจ็ดสิบสองเป็น เป็นอะไรครับ สามสิบหกลบเจ็ดสิบสองเป็น ลบสามสิบหกหารด้วยสองเป็น ลบสิบแปดนะครับ ตามทันไหม ตามทันอยู่เนาะแต่ทีนี้ไซน์ครับไซน์ของมุมติดลบเนี่ยพอไซน์ของมุมติดลบมันจะเป็นติดลบของไซน์มุมปกติ ฉะนั้นเนี่ยก็เอาลบออกมาข้างหน้านะครับ มันจะเป็นลบไซน์สิบแปดองศา นะครับ ก็คือมีแค่ cos กับ sec นะที่ไม่ที่ไม่ส่งผลอะไรเวลามุมติดลบลบลบเป็นบวกเนาะก็จะได้สองไซน์ห้าสิบสี่ แล้วก็ไซน์สิบแปดเนาะ ค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับมันจัดรูปได้แค่นี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้างล่างครับ มาดูข้างล่างไซน์สามสิบหก แทนสิบแปด แล้วก็บวกคอสสามสิบหก อ่ะ ทีนี้อาจัดรูปก่อนเนาะจัดรูปแทนก่อน แทนคือ แทนคืออะไรครับแทนคือไซน์ ส่วนคอสใช่ไหม เสร็จปุ๊บเนี่ย มันเป็นสิบแปดกับสามสิบหกนะ ก็คิดถึงสูตรมุมสองเท่าไง อันนี้ก็คือ สองคูณสิบแปด นะครับอันนี้คือสองคูณสิบแปด อ่าเราใช้สูตรนี้นะ ไซน์สองเซตานะครับเท่ากับสองไซน์เซตาคอสเซตานะครับ เห็นนะ ขอเปลี่ยนที่จดสูตร เอาไว้ตรง นี้แล้วกันเด้อ นะครับไซน์สองเซตาเท่ากับสองไซน์เซตาคอสเซตา ฉะนั้นไอ้นี่ก็คือ สองเท่าของไซน์สิบแปดนะครับแล้วก็คอสสิบแปด นะครับ ทีนี้อ่าดูครับมันก็ตัดทอนกันไปได้บ้างใช่ไหมชึบชึบ นะครับก็จะเป็นอะไรครับเนี่ย ก็จะเป็นสองไซน์ สิบแปดนะครับสองไซน์สิบแปด แล้วก็คูณไซน์สิบแปด ใช่ไหมก็กลายเป็นอะไรครับ สองไซน์กำลังสองของสิบแปดบวกคอส สามสิบหก นะครับ ทีนี้นิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นคู่สิบแปดกับสามสิบหกอีกแล้วอ่ะ เป็นคู่สิบแปดกับสามสิบหกนะครับทีนี้อันนี้มันเป็นคอสใช่ไหม อันนี้เรามีอันนี้ครับ คอส สองเซตานะครับเท่ากับหนึ่งลบ สองไซน์กำลังสอง เซตา นะครับ อ่ะ ต่อนะต่อนะ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะเราประกอบร่างก่อนนะครับ ประกอบร่างข้างบนก่อนนะตอนนี้เรามีสองไซน์ ห้าสิบสี่ ไซน์สิบแปด ส่วนข้างล่างนะครับ เรามี สองไซน์ สิบแปดบวกคอสสามสิบหกนะครับ ครูอยากทำให้มันมันเหมือนกันแต่ตรงนี้มันต้องเป็นลบใช่ไหม ตรงนี้มันต้องเป็นลบงั้นครูคูณลบลบเข้าไปทั้งเศษและส่วน ครูคูณลบหนึ่งเข้าไปทั้งเศษและส่วน นะครับคูณลบคูณลบหนึ่งเข้าไปทั้งเศษและส่วนเนี่ยค่าของมันเป็นไงยังคงเท่าเดิมนะเหมือนกับเราคูณหนึ่งเข้าไปอ่ะ ได้ ลบสองไซน์ห้าสิบสี่ ไซน์สิบแปด นะครับส่วนด้วย ตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบสองไซน์สิบแปด นะครับ อ่า อ๋อไม่ใช่สิเดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อต้องเป็นสองไซน์สิบแปดกำลังสองเนาะครูลอกโจทย์ตรงนี้มาผิดนิดนึงกำลังสองนะ เออมันต้องมีกำลังสองด้วย นะครับตรงนี้เป็นมันเป็นกำลังสอง อ่าแล้วก็อย่าลืมกระจายลบเข้าไปที่หน้าคอสสามสิบหกด้วยนะต้องเป็นลบคอสสามสิบหกด้วยนะครับ คือครูอยากได้สูตรนี้ไง ครูก็เลยต้องทำสัมประสิทธิ์ของไซน์อ่ากำลังสองสิบแปดเนี่ย ตรงเนี้ยเลขสองให้มันเป็นลบนะครับ เกือบได้แล้วนะครับ เกือบจะได้สูตรนี้แล้ว แต่ว่าพวกเราเลคเชอร์ก่อนครูหมดพื้นที่การคำนวณแล้ว ทีเนี้ยคือเราเราต้องมีเลขหนึ่ง เราต้องมีเลขหนึ่งอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหม มันถึงจะใช้สูตรได้ใช่ไหม งั้นครูก็บวกหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งเข้าไป ตามทันไหม บวกหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งเข้าไป แล้วก้อนนี้ก็จะกลายเป็นอะไรให้เรา ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นอะไรให้เรา ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น cos สองเซตาคือ cos สองเท่าของสิบแปดคือ cos สามสิบหกให้เรา ตามทันไหม ตามทันนะ
มันไม่เคยง่ายนะคณิตศาสตร์ที่พูดคุณไม่เคยทำนะ
อ่ะ ฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบ อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องมีเลขสองด้วยเนาะ ลบสองไซน์ห้าสิบสี่ไซน์สิบแปดนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ อันนี้กลายเป็น cos สามสิบหกทั้งก้อนเลยนะ ก้อนนี้กลายเป็น cos สามสิบหกทั้งก้อนเลย ลบ cos สามสิบหก แล้วก็ลบหนึ่ง ก็ปรากฏว่า cos สามสิบหกลบ cos สามสิบหกถูกต้องไหม เออ แล้วก็เหลือเท่านี้ครับ ลบสองไซน์ห้าสิบสี่ไซน์สิบแปด
มันก็ได้มันก็ได้
ส่วนด้วยลบหนึ่งตามทันไหม แล้วก็ลบหนึ่งหารลบสองก็ได้สอง
ก็ได้ก็ต้องค่าเท่ากันอันไหนมันสะดวกของมันแต่กูว่า
ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
กูงงตอนนี้จริงเหรอ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่ามันก็ยังติดห้าสิบสี่กับสิบแปดอยู่ ทีเนี้ยตรงนี้เนี่ย มันเป็นไซน์สิบแปดใช่ไหม มันเป็นไซน์สิบแปด แล้วเอ๊ะครูอยากใช้ ครูอยากใช้สูตรสองไซน์คอสจังเลย เพราะถ้าสิบแปดเนี่ย ถ้าสิบแปดคูณสองกลายเป็นอะไร กลายเป็นสามสิบหกใช่ปะ กลายเป็นสามสิบหก สามสิบหกจะเป็นคู่โคฟังก์ชันกับ อ่าห้าสิบสี่ใช่ปะ มันก็งั้นครูคูณ ครูลองคูณ อ่า คอสสามอ่า คอสสิบแปดเข้าไปทั้งเศษและส่วน คูณ cos สิบแปดเข้าไปทั้งเศษและส่วนแล้ว เก็บไซน์ห้าสิบสี่ไว้ เป็นสองไซน์สิบแปด cos สิบแปด ส่วนด้วย cos สิบแปดตรงนี้ คูณ cos สิบแปดส่วน cos สิบแปดเข้าไปนะครับ แต่จะทำให้ตรงนี้กลายเป็นอะไร กลายเป็นไซน์สองเท่าของสิบแปดคือไซน์อะไร ไซน์สามสิบหกถูกต้องไหม กลายเป็นไซน์ไซน์สามสิบหกนะครับ ส่วนด้วย cos สิบแปด ตรงนี้เนี่ย ถ้าครูเปลี่ยนเป็น cos สามสิบหกใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกว่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือเราอยากทำให้เป็นคู่ co-function ใช่ปะเพราะว่า ห้าสิบสี่ กับ สามสิบหก เป็นคู่ co-function กัน ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะ ครูเปลี่ยนเป็นไซน์สามสิบหก คูณ cos สามสิบหก ส่วนด้วยไซน์เอ้ยส่วนด้วย cos สิบแปด นะครับ ตามทันไหมไอ้ไซน์ห้าสิบสี่ตรงเนี้ยเนี่ยไซน์ห้าสิบสี่ตรงเนี้ยก็คือ cos สามสิบหกตรงนี้ ตามทันไหมเดาใจครูออกไหมว่าครูจะทำอะไรต่อไปครูจะคูณ คูณอะไร คูณสองส่วนสองเข้าไปนี่แหละ basic basic ไม่ซับซ้อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันใช้สูตรสองไซน์ cos ได้ มันจะกลายเป็นไซน์อะไรไซน์เจ็ดสิบสองส่วนด้วยสอง cos สิบแปดเฮ้ย เท่ากันปะคู่ co-function เออ ฉะนั้นมันเท่ากันนะ co-function นะ ตัดตัดตอบหนึ่งส่วนสอง <laughs> โคตรล้ำโคตรล้ำล้ำเกินไปแล้วข้อนี้ แต่ก็ประมาณนี้แหละข้อสอบแผ่นหนึ่ง เข้าใจหรือยังว่าทำไมค่าเฉลี่ยมันถึงน้อย